มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ข่าวดีค่ะ แวะปั้มด่วน วันนี้น้ำมันลดราคาอีกแล้วนะคะ สำหรับผู้ใช้รถนะคะ ข่าวดีของวันนี้ราคาน้ำมันล่าสุดประจำวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม เบนซินแก๊สโซฮอล์ลด 30 สตางค์ ดีเซลเท่าเดิมค่ะ ราคาน้ำมันล่าสุดนะคะ บริการน้ำมันทั่วประเทศทั้งปตท.บางจาก เชล เอสโซ คาลเทค พีที ซัสโก้ เพียว แล้วก็ IRPC ซึ่งเป็นการนำเสนอราคาน้ำมันที่ตรงกับราคาน้ำมันณปัจจุบัน ตามท้องตลาดบ้านเรานะคะ หรือเรียกว่าราคาหน้าปั๊ม รวมไปถึงแสดงราคาน้ำมันโลกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ